สวัสดีค่ะ ดี เอ็ม Tractor นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้นะคะจะมารีวิว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้เข้ามาเมื่อวานนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถปี หกสอง นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ทางร้านขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะคะ ลูกค้าจะได้อุปกรณ์ก็คือได้ด้านหน้าได้หางนะคะ หางลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งห้าเก้า นะคะ ตัวนี้ขายเงินสดนะคะลูกค้า ชั่วโมงทำงานนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก ชั่วโมงนะคะ นี่เป็น รถปี หกสอง นะคะ ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ทางร้านขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกหางได้ โอนฟรีส่งฟรีนะคะ ลูกค้า โอนให้ฟรี ส่งให้ฟรี ดอกยาง หน้าหลังนี่เหลือเยอะอยู่นะคะ เหลือ เหลือสูงเลยล่ะ มัน ใช้งานได้นานค่ะ ยางเดิมด้วยของโอตานิ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นยางเดิมทั้งหมดเลย ซีล หน้าไม่รั่วนะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะคะ ซีลล้อหน้าไม่รั่วนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่ ศูนย์หกสาม หกสองห้าห้า เจ็ดแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็ ศูนย์หกสาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า หนึ่งหนึ่งแปด นะคะ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เป็นรถปี หกสอง ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบหก ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกหางได้ได้ ลูกค้าจะได้ดันแล้วก็หางนะคะ หางลูกค้าเลือกได้นะคะ จะเป็นบุกเบิกก็ได้หรือหางพวนก็ได้นะคะ โอนฟรีส่งฟรีค่ะ ราคานี้จบเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ขายเงินสดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกธกสนะคะ สามารถทำเรื่องผ่านธกสได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองขับให้ดูนะคะ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจเนาะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะสาขาวังสะพุงจังหวัดเลย ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ นะคะแล้วก็ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ค่ะเบอร์สุดท้ายนี้จะเป็นเบอร์ไลน์นะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ทางร้านขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น พร้อมอุปกรณ์คือด้านหน้าและก็หางนะคะโอนฟรีส่งฟรี อ๋อตัวนี้ขายสดนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมได้นะคะที่ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะคะสาขาวังสะพุงจังหวัดเลย แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ค่ะปีหกสองนะคะ ขอบคุณค่ะ